นี่เป็นสวนผักหวานป่า จาก ชาวบ้านขนวนนครหมู่สิบเจ็ด ตำบลกุดกว้างอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ผักหวานสามปีเด้อค่ะ เนี่ยปลูกได้สามปี ผักหวานนี่สั่งมาจากเพจ ผอ.ป๊อกจังหวัดสระบุรี สั่งเพิ่นมาเป็น ถาดคือไก่ปิ้งนี่แหละค่ะ เป็นเหมือนถั่วงอก เมล็ดถั่วงอกเพิ่นมา แต่ว่านี่สิเป็นผักหวาน ผักหวานยอดใหญ่สีทองมึงดูค่ะงามบ่ ผักหวานสามปี ปลูกยาวไปพุ่นนะ ยาวไปสุด อัตราการ เกิดเก้าสิบเก้า รอดเก้าสิบเก้าคือกันค่ะ งามบ่ค่ะเบิ่งค่ะ งาม สูง สูงท่วมหัว แต่ต้นใหญ่ๆเอาผักตะกบกับผักแคเป็นพืชพี่เลี้ยงนะคะ งามบ่ค่ะ สวยงามไหมคะ สร้างมาจากเพจผอ.ป๊อก จังหวัดสระบุรีเด้อค่ะ เม็ดเพิ่น พันธุ์เพิ่นดีมากเลย เพราะว่าฉันปลูกไปสองรอบแล้ว รอบที่สามสั่งเพิ่นปลูกไปสองรอบคิดว่าสิเซาปลูก ถ้า ถ้าลองปลูกอีกรอบที่สาม มันบ่ประสบผลสำเร็จ แต่ว่าพอสั่งรอบแรกกับรอบที่สองน่ะสั่งจากเพจทางอื่นบ่รู้จักเพิ่นคือกันล่ะค่ะ เพราะว่าสั่งแล้วมันปลูกแล้วมันตายก็เลยบ่เว้าถึงเพิ่น แต่ว่าสั่งจากเพจผอ.ป๊อกจังหวัดสระบุรีนะคะ เนี่ย มันงามเกิด งอกทุก ต้นปลูก ทุกหลุมยังเบิดรอดเบิด ดูค่ะงามบ่ ผักหวานสามปีบ่น่าเชื่อว่าต้นสิสูงได้ปานนี้โอ้แดดส่อง นี่บักตะกบกับผักแคเป็นพืชพี่เลี้ยงนะคะเนี่ย สวยบ่ค่ะ